กิจกรรมสวดมนต์ความเพียร พระปิดตายอดเศรษฐีลาหลวงปู่ทวด Mai Phattaraporn ลำดับที่ ศูนย์สี่แปด ครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า บัดนี้ครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ข้าพเจ้า ภัทรพร เฟื่องทอง ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพและคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. สาม บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. สี่ บทสวดมหาการุโณนาโถติอาทิกคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. ห้า บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadavoca: สิ อะยังโข ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กัปปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง มัญจมะเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิ จารุกาธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาโหติ ภะคะวันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุปะสังคะเมยามะ อุปะสังคะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกคาถาภาสยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยถาปิ นามะภะละวาปุริโสสัมมัญชิตังวา พาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมัญเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภะคะวะโตปะรุโตปาตุระหังสุอัฏฐโขตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตะมะอิมังธัมมะสมยังทิกิตาเยวะอัปปริช ชิตะสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิตตราภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอโตตะโนนะอุชุกะมะกังสุสารถีวะ เนตานิคะเหตวาอินทาริยานิรขันติปฏิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิชิตวาขีรังชิตวาปรีคังอินทขีรังโอหัจจะมะเมชา เตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสูสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอาย อปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายานังปริปุเรสันติติอัตโขภควา ภิกขุอมันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขเว ทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอปะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิมะยังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาติยหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิติ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังมานานิตังสุนาถสาธุกังมณิสิกโรธาสะภาสิสามีติเอวัมพันเตโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควะเอตภโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยถากุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตา ปุถุ สีหาวรรีนา โลมหังสา ภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสา สุทธาวิปัสสันนะมนาวิรา ภโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเว ตโตอมันติยสัทธาสาวเกสารเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนาถภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมานุสานะทัสนัง อเปเกสตมัทธขุงสหัสสะอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสสานังอมานุสานมัทธขุง อเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุตาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายาวิวัคตนาวจักขุมาตโตอมันติยสัทธาสาวเกสารเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนาถภิกขโวเยโวหังกิตายิสามิขีราหิอนุปุพพโสสัตตสหัสสาวายขากุมาคปิรวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตสัสสิโนโมทมานาอภิ กามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังชาสหัสสาหิมวตายขานานาตาวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายขานานาวันตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังอิเตเตโสรสหัสสายขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานาตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังกุมพิโรราชาคหิโกเวนปุลสะนิเวสนังพโยนังสตสะสังยขานังปยุปาสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาตตะละโถปสาสติคันธพนังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทมานา มหาภราอิทิมันโตชุติมันโต วันนวัตโตสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทิขินันจัตทิสังราชาวิโรละโหตปสาสติคุมพันธนังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทมานามหาภรา อิทิมันโจทุจิมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัญฉิมันตทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทมานามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตารัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทมานามหาภรา อิทิมันโจทุจิมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุมาลิถังปุมาทิสังรัตตะรัตโถทิขีเนนะวิรูหะโกปัญฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันละมานาอัฏฐังสุวเนกปิรวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูบัญจานิกาสทา มายากุเกนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสาจันทโนมา กามเสโถจะกินโนมันทุนิมันทุจะปะนาโทอุปมัญโยจะเทวสุโธจะมาตาริจิตตสิโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสีโขเจวะติมพรุงสิริวัชชา เอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสาราชุพิโมทามานาอภิกัมมุภิกุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพลัสสะตราอาคูปายคาสหยาติพิยามุนาทัตตรัฏฐาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธิทัจักขุเวหายสาเตวะ วนามัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทา นาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันนาหาหิวาจาหิอุปหยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวิชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโลวสวัสเสติอิทิมันโตยสัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะมหา ปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภริงเสนังลาหุพัทธามุปาคมุงสมาโยธานิพัทันเตภุกินังสมิเตงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัสสะสะเมตตากรุณากายิกาอา คู เทวายสัสสิโนทัสสีเตสถากายาสัพเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทามานะอภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูพิปะเสวะจันทมาคูปุรกิตารุสสุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานาขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวราหากาวสูนังวโสโบเสโถสโกปะคาปุรินทโท ทัสสีเตทัสสากายาสัพเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโน โมทามานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูสามภูเทวาชละมะขีสิขาริวะอริทกาจะโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยุราอาคูอาคูวสวเนสิโนทัสเสตเตทัสสกากายาสัพเพนานาตะวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทามานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนา มานุสามานุสุตตมาคิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูลโยเทวา เยจาโรหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาเอาทูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสถากายาสัพเพนานาตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโน โมทามานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังสุกาการุมหารุณาอาคูเวคานัสสาสหโอทาตะขยหาปามุขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารคชามิสกกายายสัสสิโนทนยังอาคาปะชุนโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตสตากายาสัพเพนานาตะวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาดุสตายามากัตถกายาสัสสิโนสัพพิตการามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมารติโนอาคู อัฏฐาคูปรณิมิทาทัสสิเตสตากายาสัพเพนานาตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทามานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานาตะวันนิโนนามันวะเยวะอากันชุงเยจันเยทะทิสาสหปวุฒชาชาติมัคขีรังโอคาตินนามนาสวังสักทักเขโมคาตรังนาคังจันทวังอสิตาติตังสุภรหมาภรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหสะพระหมโลกานังมหาพระหมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสระอาคูปัญเจกวสวัสสิโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริตาปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพระหมะเก มาลเสนาอภิกามิปัสสะ ปัสสะกันนหัสสะมันทิยังเอถะคันนหัถะพันธะถะ ราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวบุญจิตถะโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกันนหาเสนังอเปสยิปานินาตะระมาหัจจะสรังกตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคทนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุ ทาวัตติสังกุโธอายสยังวเสยตัญจะสัพพังอภิญญายาวิวัคตานาวัจจุกุมาตโตมันติยสัทธาสาวเกสารเนระเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชนาถะภิกขโว เตจะอาตปมะกรุงสุทวาพุทธศาสาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโลมปิอินชยุงสัพเพวะ วิชิตะสังขามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติหกบทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนะตยธรรมิกา เตชะประสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุรา สิทธิพระหมาจะอินทาจะตุโรกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพระหมาชยประสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธิอุทธีนาทินาทีชัยยะชัยยะข้าโครตลนิสัยนิรันไสเสนาเมรุราชพระนาชีชัยยะชัยยะคัมภีรโสภีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลี ชัยยะชัยยะ ทุนนิมิตตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธา นะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณานะมุข สาตราชัยยะชัยยะปัมปาทินาคากุลคันถชัยยะชัยยะคัจฉคนนตุรงสุกะระผู้ชงสีหพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุนะสุทธินรตีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีเต ตะเรสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารตินสทาชัยยะชัยยะมังคราชัญญา ภวะเคชัยยะชัยยะวรุณยเขชัยยะชัยยะรักขเสสุระภุชเตชา ชยชยพระหะ เมนทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมะเหสุราหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพระหมาสุรักโขชัยยะชัยยะนาโควิรูหโควิรูปโขจันทิมารวิอินโตจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรตทัลัทธโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิ ตาปะสะกาอาทโยอสิโนสวากาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรชัยยะชัยยะกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลังชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาภระหะ มัคคณามหิสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามหิสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามหิสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถา สุปันนคณามหิสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจปาปิมโตปราชโยอุโค อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามหิสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพระหะมัคคณามหิสิโนชะยันโตโพธิยาโมเลสักกายานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปลังเกสีเสปัทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอคปตโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตัง สุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพระหมาจาริสุปัทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปัทักขินังปัทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปัทักขินาปัทักขินานิกตวานารพันธเตปัทักขิเน เตอัฏฐรัฏฐาสุขิตาวิรุหา พุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหถาสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงฐาเนอธิคตา ทีกายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา ลักขันตุสัพพะสัตตานังลักขันตุชีนาสาสนัง ยากาจิปัฏฐ นาเตสังสัพเพปุเรนตุ มโนรถา ยุตตกาเรปวัสสันตุวสังวสาวราหกา โลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถายะละหัง เจ็ดบทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเม สุตัง เอกัง สมะยัง ภะคะวา สาวัตถิยัง วิหะระติ เชตะวะเน อะนาถะปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตระโข ภิกขะวา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขะโวติ ภะทันเตเต ภะทันเตติ เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตนัง อนุปทาวา ตถาคตนัง ทิตาวสาธาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยมตาสัพเพสังขารานิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมชติ อภิสัมพุชตวา อภิสเมตวา อาจิคติ เทเสติปัญญาเปติปันถเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกโรติ สัพเพสังขารานะจาติ อุปาทาวา ภิกขเวตถาคตนังอนุปทาวาตถาคตนังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยมตา สัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมชติ อภิสัมพุชตวา อภิสเมตวา อาจิคติเสเทเสติปัญญาเปติปันถเปติวิรวรติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวิวาภิกขเวตถาคตนังอนุปทาวาตถาคตนังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยมตาสัพเพธัมมานัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมจติ อภิสัมพุชตวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญาเปติ ปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพธัมมานัตตาติ อิทิมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ แปด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานะวาคะเมยะนะปะติกังเขยนาคตัง บุคคลไม่ควรติดตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึง อัฏฐตีตัมปิหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญโยจะธัมมังตถาตตะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิทธาธามนุภรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจะมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังฆารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหารมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกะระโตติสันโตอาจิกขเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าเป็นผู้อยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม เก้า บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวขณะ Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นทั้งสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเป็นตัวเป็นตนของเรา Adhuvaṃ jīvitaṃ. ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายเป็นของยั่งยืน Avassaṃ mayā maritabbaṃ. อันเรามีความตายเป็นแท้ Maraṇapariyosānaṃ me jīvitaṃ. ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุด Jīvitaṃ me aniyataṃ. ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง Maraṇaṃ me niyataṃ. ความตายของเราเป็นของเที่ยง Vata ควรที่จะสังเวช Ayaṃ kāyo aciraṃ. ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน Apetaviññāṇo. ครั้นปราศจากวิญญาณ Chuḍḍho อันทิ้งเขาเสียแล้ว Adhisessati จักนอนทับ Paṭhaviṃ ซึ่งแผ่นดิน Kaliṅgaraṃ iva ประดุจดังท่อนไม้และท่อนฟืน Niratthaṃ หาประโยชน์ไม่ได้ Aniccā vata saṅkhārā. สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino. มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา Uppajjitvā nirujjhanti. ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป Tesaṃ vūpasamo sukho. ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายอย่างเป็นสุข Sabbe sattā maranti ca. สัตว์ทั้งหลายมีทั้งปวงกำลังจะตาย Mariṃsu ca marissare. ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย Tathevāhaṃ marissāmi. เรากำลังจะตายอย่างนั้นเหมือนกัน Natthi me ettha saṃsayo. ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย สิบ บทสวดเมตตายังกิญจิ Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ariyā ariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe sampattīnaṃ samijjhantu vo. สิบเอ็ด บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. สิบสอง ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาทิเน ผูเตคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกรุนเตทะวิหารมันทะเล เถระจะมัชฌะวนาวกาจะภิกขโว สารามิกาทานาปติอุปสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสลา สัมปานาภูโตสุขิตาภวันตุเต ชลาพุเชเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทธวูปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปากิติ เต สัพเพปิทุกขสะกโรติสังขยัง ถาตุจีรังสทังธัมสตังธัมโมธัมมัทธราจะบุคลา สังโฆโหนตุสมะโขวะ อัฏฐายะจะปาหิ จะ จะหิตายะจะอัมเหรคตุสัม สัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัทธาทารังสส สัมมาทารังปเวชันโตกาลีเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายะ สัตตนังสัมมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาอัจ จะอัตตะระชังนิจังรักขันติบุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา สิบสาม บทเทวตาอุ ยาโชชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตวาจะอัมเหหิสัมภตังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปัตติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะขีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุขฉันตุเทวตาคตา สิบสี่ บทสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมัง สุมังครังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสนถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสนถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสนตุโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันปานามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังปัตตามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปัตตามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขันธ์ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า Mai Phattaraporn เฟื่องทอง และครอบครัวของข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง อันเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมา ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาล อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ